สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
ทางนั่น
วันนี้พี่นับตังอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ที่ร้าน
นาน้อยปลายนาค่ะ
เมื่อไหร่จะติดสักทีเนี่ย
ค่ะ ตอนนี้พี่นับตังรออะไรอยู่นะคะ
รอหนุ่ม รอรอหนุ่มปังอยู่ค่ะ
รอขนมปังอยู่ค่ะ อ่ะพี่นับตังจะแนะนำอะไรเพื่อนๆไหมคะ มีอะไรไหมคะ
ก็มี ดอกไม้สวย ตัง
ดอกไม้สวยอะค่ะ
ก็มี
แล้วตรงไหนอีกคะ
ก็มีดอกไม้สวยๆเหมือนกันเลยค่ะ
ค่ะ
นะ
อันนี้จะมีเป็นบ้านพักนะคะ จะมีอยู่สี่หลังค่ะ นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีลานค่ะ นี่ก็จะมีลานนั่งทานนะคะ ลานกิจกรรมค่ะ เช้าเช้าจะเห็นหมอกเลยนะคะ ภูเขาสวยเลยนะคะ อันนี้พ่อบ๋อมนะคะ พ่อบ๋อมออกกำลังกายอยู่ค่ะ นี่สิ
น้ำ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 
อ่าครับจิ้มจิ้มอ่าจิ้มจิ้มมาเข้าปากเลยลูก อ่าจิ้มจิ้มเออ อืมจิ้มจิ้มมาเข้าปากเลยลูก อืมอร่อยครับ
มัมได้เลย ใส่รองเท้าด้วยนะคะ
ค่ะ อร่อยค่ะ นี่ค่ะพี่น้ำตังมาแล้วค่ะ
ว่าเจ็บอยู่นี่ยังเลยอ่ะ
อันนี้คือขนมปังโอวัลตินค่ะ
อย่าลืมกด ไก่ก็กดไอติมกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เรานั้นนะคะบ๊ายบาย